พี่ว่าบอกว่าไปถ่ายป้ายรถเมล์ไปสตรีท
ใครพูด
ใครพูด รถเมล์เหรอ ไกลไป
ไกลไป
สตรีทจริงๆด้วยอันนี้แดดแรงไปไหม
แดดมันแรงถือให้
ไม่แรงดีแล้ว
วันนี้เขาตีมตาไอ้ดาวล้อมเดือนไงแต่ยังไม่มีใครแต่งเลยอ่ะ
นี่ไง โอ้ยพร้อมไหมล่ะ รู้อะไรกัน
ไปไหนแล้วนะ ไปไหนแล้วนะ
ระวังรถนะคะ
เดี๋ยวนะ
ลงตาหลาดเมืองโต
เดี๋ยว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 
รอรถ
แป๊บนึงแป๊บนึง ว่าโม
เฮ้ย นึกว่าแท็กซี่จอด มาแล้วล่ะมาแล้ว หมดแล้ว
แล้ว
โอใส่เรือมาแน่เลยครับ เจอกันตอนแสดงครับแต่ว่าวันนี้ผมก็มันมีเลี้ยงต่อ
ก็ออกมาลาแล้วก็กลับ
ใช่น่าจะเป็นแบบนั้น
โอเคโอเคได้ได้
ไปทำหน้าที่เราที่เราได้ออก